สำหรับทริปนี้นะครับคนเดินทางพร้อมคณะนะฮะรวมด้วยกัน4ลำ และก็สมาชิกก็5คนนะครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนของปี 65 นะครับผมก็จะ ออก เปิดประสบการณ์หาโลกทัศน์ใหม่นะฮะซึ่งในข้อมูลเนี่ยที่เราศึกษาเบื้องต้นก็ทราบว่า จะมี สถานที่หนึ่งที่เขารู้จักกันทั้งประเทศแต่พวกเราทุกคนยังไม่เคยไป ก็คือที่อำเภอลานสกาบ้านคีรีวงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย เขาบอกว่าเป็นพื้นที่ที่มีอากาศดีที่สุดในประเทศไทยนะฮะวันนี้เราก็จะไปหาความหมายไปกางเต็นท์นอนเพื่อเปิดโลกทัศน์เปิดประสบการณ์นะครับสำหรับชีวิต ที่ เสร็จสิ้นจากการทำงานนะครับก็คิดว่าระหว่างทางเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์ในการเจอผู้คนในการพบสิ่งอะไรต่างๆก็เติมเต็มเป็นพลังชีวิต นะฮะในการที่จะสู่โลก ที่ต้องเดินก้าวหน้าต่อไปนะฮะแล้วก็จุดที่2ก็คิดว่าจะไปที่เขื่อนรัชประภาหรือเขื่อนเชี่ยวหลานจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับภาคใต้ที่ขึ้นชื่อ นะวันนี้ผมก็สมาชิกนะครับก็มีทั้งรถ ประจำตัวผมนะครับซึ่งคันเดิมนะก็เป็นรถ 125 ซีซี ที่เหลือก็เป็นรถจ่ายตลาดของแม่บ้านนะก็มีสมาชิกจะมีรถที่เครื่องสูงหน่อยก็155เป็น Yamaha XXR
หยิบกระเป๋าเจ้าใบ เก่ง ใส่กางเกงก็ตัวเก่า บอกรองเท้า คงต้องเดินก็หลายวัน สู่แผ่นดินที่กว้างใหญ่ เปิดดวงใจให้กว้างกว่า จากทะเล สู่ภูผาพเนจร รอนแรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง
หลังจากนะที่เราขับรถออกมาจากอำเภอสุคิรินจังหวัดนราธิวาสนะครับก็ใช้เวลาขับสักประมาณ ชั่วโมงเกือบ7 ชั่วโมงนะครับ ระยะทางก็เกือบ600 กิโลนะก็มาถึงเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้นะครับคือบ้านคีรีวงศ์ ซึ่งในข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทย แล้ววันนี้ผมก็ได้มาถึงละ ก็มีความเจริญระดับหนึ่งนะครับชุมชนก็เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว นะชาวบ้านก็ต้อนรับขับสู้นักท่องเที่ยวที่มาจากหลายที่นะฮะทั่วประเทศไทย สังเกตเห็นตั้งแต่รีสอร์ท นะฮะโฮมสเตย์ที่เขามีไว้บริการนักท่องเที่ยวน่าจะมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าด้วยแล้วก็ร้านค้านะฮะก็คิดว่า วันนี้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะหาที่กางเต็นท์นอนนะฮะเพื่อดูธรรมชาติสักหน่อย จะไม่ได้เช่ารีสอร์ทนะครับเพราะว่าตั้งใจว่าจะมากางเต็นท์นะฮะบรรยากาศก็เป็นหมู่บ้านเชิงเขา
ซื้อข้าวนี้
นะฮะเชิงเขา อยู่ในอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ก็เกือบ600 โลนะฮะที่เราขี่กันมาตั้งแต่เช้านะครับเดี๋ยวขอพักผ่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวจะหาที่กางเต็นท์นอนนะครับ ก็วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะเดินชมหมู่บ้านนะฮะว่าบรรยากาศกลางคืนเป็นยังไงบ้าง
โลกจะสวยขึ้นหลายเท่า และยามเช้า จะเฝ้าคอยดวงตะวัน จะโบกบินทั่วไพรป่า และดื่มกินแสงจันทร์
ถามชาวบ้านโดยเฉพาะคุณพี่นะฮะซึ่งเป็นผู้ ให้คำแนะนำนะครับในการพักที่บ้านคีรีวงศ์นะครับว่าตรงนี้สามารถกางเต็นท์ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ลบหลู่นะครับก็ได้ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง นะฮะเพราะว่าตรงนี้มีตำนานนะครับสมัยที่น้ำท่วม เมื่อประมาณสักเกือบ30 ปีนะครับเกือบ30 ปีนะฮะก็ได้ที่พวกเราก็จะกางเต็นท์กันแล้วก็ จับปิ้งย่างๆกันนะฮะไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับเพราะว่ามีร้านค้าอยู่แถวนี้พอที่จะซื้อหาสิ่งของได้นะครับแล้วก็บรรยากาศก็สวยงาม ก็สมกับเมืองที่เขาบอกว่า อากาศดีที่สุดในประเทศไทยนะครับซึ่งผมก็คิดว่าจริงอย่างที่ว่านี่เริ่มเย็นแล้วนะครับขณะนี้อากาศบริสุทธิ์เริ่มเย็นแล้ว สุขิรินบ้านผมนี่ถือว่ามีป่าเยอะ แต่ก็ยังไม่เย็นและก็อากาศดีเท่ากับบ้านคีรีวงศ์นะครับวันนี้ก็ไม่ผิดหวังนะฮะแล้วก็การต้อนรับขับสู้ของบรรดาพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ เขาออกแบบมาดีมากในการต้อนรับขับสู้แม้กระทั่งเมื่อกี้ผมเจอคุณลุงเลี้ยงวัวคุณป้าเลี้ยงวัว ถามคุณป้าคุณลุงก็แนะนำให้นะฮะถือว่าเป็นบ้านเมืองที่อัธยาศัยใจคอน่ามาเที่ยวน่ามาพักอาศัย
เก็บความงามจากปลายฟ้ามาคืนเมือง รอนแรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง
เช้านี้นะครับผมตื่นมา แสงแรกที่บ้านคีรีวงศ์อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับหลังจากได้นอนพักผ่อนวันนี้ก็ ได้มาเจอนะฮะท่านมาเยี่ยมดีกว่าเป็นท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านผู้ใหญ่พิทักษ์ หมู่ที่10ตำบลกำโลน หมู่ที่5ตำบลกำโลนนะครับท่านก็ เป็นนักปกครองที่นานละนะฮะ ก็เป็นวัยผู้ใหญ่นะครับแล้วก็มีวิสัยทัศน์ในการทำงานพัฒนาหมู่บ้าน จนตรงนี้เป็นจุดประกายในเรื่องของการท่องเที่ยวภายใต้เชิงนิเวศนะฮะเพราะว่าอยู่ใกล้ป่าใกล้ภูเขาผู้ใหญ่ก็เล่าให้ผมฟัง พื้นที่เดิมคีรีวงศ์นี่ก็เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มาก และก็แบ่งออกไปเป็น4หรือ5หมู่บ้านผู้ใหญ่4หมู่บ้านนะครับก็แบ่งการบริหารจัดการไป นะครับผมก็ได้เห็นวิถีของชาวบ้านที่น่ารักตั้งแต่ตอนเช้าชาวบ้านลุกขึ้นใส่บาตรนะครับแล้วก็เนี่ยที่นั่งอยู่ตรงนี้กลางแสงแดดที่เขาบอกอากาศดีที่สุดในประเทศไทยก็จริงอย่างที่ว่า กลางคืนไม่ร้อนมากไม่หนาวมากกลางวันไม่ร้อนมากไม่หนาวมากนะผมเลยให้แสงนี้ว่าแสงแรกที่คีรีวงศ์ นครศรีธรรมราชก็อยากจะบอกว่าประเทศไทยมีอะไรดีๆด้วย นะและที่สำคัญคือการต้อนรับขับสู้ ของคนในพื้นที่ความมีน้ำใจของชาวบ้านและความเป็นผู้นำ ของท้องที่นะครับวันนี้ก็ถือได้รับเกียรติ แล้วก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะในการที่เราออกมาช่วงวันหยุดนะครับ ก็ขอผู้ใหญ่พัฒนาหมู่บ้านไปนะครับเรื่อยๆแล้วก็เป็นแหล่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับ หมู่บ้านกับจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยต่อไปผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวต่างชาติต่อไปคงจะมาเยอะเนี่ยนี่ฝรั่งก็น่าจะมาบ้างนะผมว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันออกโซเชียลทั่วโลกแล้วนะผู้ใหญ่ นะครับก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่กับชาวบ้านทุกคนนะครับ
นอนแรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง รอนแรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง